สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูพรพิรมณ์ ลือไชยนะคะ หรือว่าครูฝนนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่แปดนะคะ ที่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ เราขึ้นหน่วยใหม่ ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่แปดนะคะ ในเรื่องของปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้อง กับวัฏจักรของน้ำนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของวัฏจักรของน้ำนะคะว่า มันเป็นไปมีความเป็นมายังไงนะคะ ในส่วนของวัฏจักรของน้ำนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมที่จะเรียนแล้วเตรียมปากกาดินสอ และ สมุดให้พร้อมเลยนะคะ สำหรับหน่วยที่แปดนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงวัฏจักรของน้ำกันก่อนนะคะ ในหัวข้อแรกนะคะ ส่วนเมฆหมอกฝน น้ำค้างฝนหิมะลูกเห็บเนี่ยเกี่ยวข้องกับวัฏจักรยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันนะคะ อันดับแรกนะคะเป็นในส่วนของวัฏจักรของน้ำนะคะ นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่าเห็นแอ่งน้ำเนี่ยขังอยู่บนถนน หลังจากที่มีฝนตกเนี่ย แต่เมื่อเวลาผ่านไปใช่ไหมคะ แอ่งน้ำตัวนั้นเนี่ยหายไปไหน นักเรียนเคยสงสัยไหมคะว่าแอ่งน้ำนั้นมาจากที่ไหนแล้วหายไปที่ใด และหายไปยังไง อ่าสงสัยไหมคะนักเรียนว่าฝนตกเนี่ยมันหายไปไหนใช่ไหมคะ อ่าพอจะรู้ไหมคะว่ามันหายไปไหน น้ำเนี่ย เมื่อได้รับความร้อนใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตดูดีถ้าน้ำเนี่ยเมื่อได้รับความร้อนเมื่อเราต้มน้ำเนี่ยจนมันกลายเป็นไอ ระเหยไปเรื่อยๆ และเมื่อไอน้ำเนี่ยได้รับความเย็นจากอากาศก็จะรวบตัวลงมากลายเป็นหยดน้ำ ตกกลับลงมาหมุนเวียนเช่นนี้เลยค่ะเช่นเดิมเลย เรียกว่าวัฏจักรน้ำ อาพอนึกภาพออกไหม ก็เหมือนจากกับเวลาที่เราต้มน้ำใช่ไหมคะเมื่อเราให้ความร้อนขึ้นไปสูงเรื่อยๆน้ำก็จะกลายเป็นไอ น้ำในหม้อที่เราต้มก็จะค่อยๆลดลงไปใช่ไหมคะลดลงไป ซึ่งมันก็จะคั่วไปเป็นไอเนี่ยในอากาศเลยแต่เนื้ออากาศเนี่ยได้รับเกาะตัวกันมากขึ้นมากขึ้นก็จะกลายเป็นหยดน้ำตกลงมาเป็นฝนนั่นเอง อ่าคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราไปดู รูปภาพกันดีกว่านะคะในส่วนของวัฏจักรของน้ำนะคะซึ่งเนี่ยเป็นการหมุนเวียนเลยของน้ำเลยในรูปแบบซ้ำเดิมและต่อเนื่องเลยนะคะ ระหว่างน้ำในบรรยากาศนะคะน้ำผิวดินและน้ำใต้ดินเนี่ยด้วยพฤติกรรมการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์เนี่ยจะผงส่งผลต่อวัฏจักรของน้ำนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอ วัฏจักรของน้ำเดี๋ยวครูฝนจะอธิบายให้ฟังว่ามันมีความเป็นมายังไงนะคะมีการหมุนเวียนยังไงเกี่ยวข้องยังไงเกิดปรากฏการณ์อะไรอ่าถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอพร้อมกันเลยค่ะ วัฏจักรของน้ำหมายถึงการหมุนเวียนของน้ำจากแหล่งต่างๆ และการคายน้ำของพืชเมื่อได้รับความร้อนนะคะจะกลายเป็นไอ ระเหยขึ้นสู่บรรยากาศนะคะ รวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ เมื่ออุณหภูมิเหมาะสมนะคะนักเรียนและมีปริมาณไอน้ำในอากาศนะคะมากเพียงพอเนี่ยจะเกิดการควบแน่นนะคะตกลงมา พื้นโลกนะคะกลายเป็นหยดน้ำหรือว่าน้ำฝนนั่นเอง อุณหภูมิความชื้นความดันอากาศนะคะแล้วก็กระแสลมเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะคะล้วนมีผลต่อวัฏจักรของน้ำทั้งนั้นเลยนะคะ ซึ่งวัฏจักรของน้ำนะคะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น จากอะไรคะนักเรียน จากดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ
ที่ทำให้เกิดการระเหยของน้ำสู่บรรยากาศนะคะ แล้วก็หมุนเวียนกลับไปเป็นน้ำนะคะ ไหลลงสู่พื้นโลกอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ นอกจากนี้นะคะ ดวงอาทิตย์ยังยังมีผลต่อโลกของเราอีกเช่นการเกิดกลางวันกลางคืน การเกิดน้ำขึ้นน้ำลงนะคะ ซึ่งปรากฏการณ์ข้างต้นนะคะ แสดงการเกิดวัฏจักรของน้ำนะคะ ความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ จะทำให้น้ำบริเวณผิวหน้าของแม่น้ำลำธารนะคะ ทะเลมหาสมุทรระเหยกลายเป็นไอนะคะ ลอยขึ้นสู่บรรยาบรรยากาศนะคะ เมื่อไอน้ำลอยตัวสู่สู่ขึ้นไปกระทบกับความเย็นในบรรยากาศนะคะ จะกลั่นตัวกลายเป็น ละอองเล็กๆนะคะ เมื่อละอองเล็กๆเนี่ยเกิดการควบแน่นนะคะ จะลอยตัวอยู่ในระดับสูงนะคะ บนชั้นบรรยากาศเป็นก้อนเมฆนะคะ เมื่อก้อนเมฆลอยไปอยู่ขึ้นสูงเรื่อยๆกระแสลมนะคะ ก็จะทำให้ มีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เนื่องจากการรวมตัวของก้อนเมฆในเองนะคะ และการรวมตัวกับไอน้ำในชั้นบรรยากาศนะคะนี้นะคะ ไอน้ำเนี่ยจะเกิดจากการความคายความร้อนของดวงอาทิตย์แล้วนะคะ ยังเกิดจากการคายน้ำของพืชและกิจกรรมต่างๆของสิ่งมีชีวิตได้ด้วยนะคะ เมื่อเมฆเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งนะคะ ก็จะไปรวมตัวกับไอน้ำเหล่านี้นะคะ ฝนเป็นรูปแบบหนึ่งนะคะของการตกลงมาจากฟ้านะคะของน้ำ นอกจากนี้นะคะ ฝนยังมีการตกลงมาในรูปแบบของหิมะเกล็ดน้ำแข็งลูกลูกเห็บน้ำค้างนะคะ ฝนนั้นนะคะอยู่ในรูปแบบของหยดน้ำนะคะ ซึ่งตกลงมาจากบนผิวโลกเนี่ยจากเมฆฝนบางส่วนนะคะ แล้วก็ระเหยกลายเป็นไอน้ำนะคะ ค่อนข้างตกลงมาถึงผิวโลกเนี่ยจะเรียกว่าวีก้านะคะ ของการตกลงมา อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็ในรูปของลูกเห็บใช่ไหมคะ ผลกระทบ จากลูกเห็บนะคะ ในด้านถ้าตกใส่บ้านเรือนนะคะ จะทำให้บ้านเรือนเนี่ยได้รับความเสียหายนะคะ แล้วก็ทำให้สัตว์เกิดความเสียหายด้วยนะคะ เช่น น้ำบาดาลคือน้ำ ที่กักเก็บหรือว่าสะสมอยู่ในใต้ดินนะคะ เกิดจากที่น้ำฝนเนี่ยตกลงมานะคะ แล้วก็ซึมลงสู่ใต้ดินนะคะ ดักกักเก็บอยู่ในช่องว่างภายในชั้นหินนะคะ ชั้นดินนะคะ ผ่านการกรองตามธรรมชาตินะคะ จึงเป็นน้ำที่สะอาดนะคะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ หิมะนะคะเป็นรูปแบบหนึ่งนะคะของน้ำนะคะที่ตกลงมาจากบรรยากาศนะคะ อยู่ในรูปของผลึกนะคะ น้ำแข็งนะคะจำนวนมากนะคะ เรียกว่าเกล็ดหิมะนะคะ จะจับตัวกันรวมกันเป็นก้อนนะคะ ดังนั้นในหิมะจึงเป็นเนื้อที่หยาบนะคะ เป็นเกล็ดนะคะ แล้วก็มีโครงสร้างที่กลวงนะคะ จึงมีความนุ่มเมื่อสัมผัสนะคะ หิมะนั้นนะคะ เกิดจากการ ที่ละอองน้ำนะคะ เกิดการรวมตัวกันในชั้นบรรยากาศนะคะ ที่อุณหภูมิต่ำกว่า ศูนย์ องศาเซลเซียสนะคะ หรือ สามสิบสอง ฟาเรนไฮต์นะคะ บนชั้นบรรยากาศในชั้นโทรโพสเฟียร์นะคะ แล้วก็ตกลงมานะคะ เป็นในรูปแบบของหิมะนั่นเองค่ะ
แม่เอ๋ยแม่น้ำ คุณค่าคำ ล้ำลึกซึ้ง ซึ่งความหมาย ก่อกำเนิดเกิดชีวามามากมาย แสนเสียดายแม่ป่วยเน่าสุดเศร้าใจ หากแม่น้ำลำห้วยหนองคูคลองเน่า ก็ตายเปล่าเราจะอยู่ได้ไฉน กุ้งปูปลาสัตว์ตัวน้อยพลอยบรรลัย แล้วท่านใยปล่อยวารีมีพิษเอย อ่าอันนี้จะเป็นลักษณะของกลอนบทกลอนนะคะที่น่าไพเราะเกี่ยวกับคุณค่าของแม่น้ำเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะอยากให้นักเรียนเนี่ยรู้จักคุณค่าของน้ำนะคะ เราสามารถอนุรักษ์น้ำได้นะคะ ด้วยวิธีที่ง่ายๆเลย แค่ไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองใช่ไหมคะ แล้วก็รู้จักในด้านของประหยัดน้ำใช่ไหมคะ ขณะแปรงฟันเราก็ใช้ ถ้วยในการรองได้เลยนะคะ
ซึ่งน้ำนะคะเป็นของเหลวชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าบริสุทธิ์นะคะจะไม่มีรส ไม่มีกลิ่น ไม่มีสีนะคะ น้ำเนี่ยเป็นของเหลวนะคะที่มีอยู่มากเลยที่สุดบนผิวโลกนะคะ และเป็นปัจจัยสำคัญนะคะต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเลยนะคะ ที่มนุษย์รู้จักนะคะ เราสามารถพบน้ำได้นะคะใน หลายๆสถานที่นะคะ เช่น ทะเล ทะเลสาบ แม่น้ำ ห้วย หนอง คลอง บึงนะคะ ในหลายๆรูปแบบนะคะ เช่น น้ำแข็ง หิมะ ฝน ลูกเห็บ เมฆนะคะ แล้วก็ไอน้ำนะคะ ซึ่งวัฏจักรของน้ำนะคะ เป็นการหมุนเวียนของ น้ำนะคะ ที่มีรูปแบบซ้ำเดิมนะคะ และมีต่อเนื่องระหว่างน้ำในอากาศนะคะ น้ำผิวดิน แล้วก็น้ำใต้ดินนะคะ
โดยมีพฤติกรรมการดำรงชีวิตของพืชนะคะและสัตว์เนี่ยส่งผลต่อวัฏจักรของน้ำทั้งหมดเลยนะคะ น้ำในทะเล มหาสมุทรเนี่ยเมื่อได้รับพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ จะกลายเป็นไอน้ำขึ้นสู่เบื้องบนนะคะทำให้เกิดเป็นเมฆนะคะ แล้วก็ควบแน่นนะคะ แล้วตกลงมาเป็นฝนนะคะ ซึ่งแรงดึงดูดของโลกนะคะทำให้น้ำเนี่ยไหล ลงสู่ที่ต่ำนะคะ และก็สะสมไว้นะคะในมหาสมุทรอีกครั้งหนึ่งนะคะ วัฏจักรของน้ำนะคะจะหมุนเวียนอยู่เช่นนี้ตลอดเวลานะคะ ซึ่งปัจจัยนะคะที่ทำให้เกิดวัฏจักรของน้ำนะคะคือ หนึ่ง ความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะจะทำให้น้ำนั้นนะคะจากแหล่งต่างๆนะคะกลายเป็นไอ ขึ้นสู่บรรยากาศนะคะสองนะคะปัจจัยที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของกระแสลมใช่ไหมคะกระแสลมนะคะจะทำให้แหล่งน้ำต่างๆนะคะกลายเป็นไอน้ำขึ้นสู่บรรยากาศได้นะคะ สามนะคะมนุษย์และสัตว์นะคะ ขับถ่ายของเสียนะคะออกมาในรูปของเหงื่อนะคะแล้วก็ปัสสาวะและลมหายใจออกนะคะกลายเป็นไอน้ำสู่บรรยากาศนะคะ สี่ ปัจจัยที่สำคัญในข้อสุดท้ายที่ทำให้เกิดวัฏจักรของน้ำนะคะคือพืชนะคะ รากต้นไม้นะคะ เปรียบเหมือน อ่าฟองน้ำเลยนะคะที่มีความสามารถนะคะในการดูดน้ำจากดินจำนวนมากเลยนะคะขึ้นไปเก็บกักไว้ในส่วนต่างๆนะคะทั้งในยอดกิ่งดอกผลนะคะแล้วก็ลำต้นนะคะแล้วก็คายน้ำขึ้นสู่บรรยากาศนะคะไอน้ำเหล่านี้นะคะจะควบแน่นกลายเป็นเมฆนะคะแล้วก็ตกลงมา เป็นฝนนะคะต่อไปเลยนะคะ ในวันนี้นะคะนักเรียนเราจะมาทำกิจกรรม แปดจุดหนึ่ง นะคะในเรื่องของแบบจำลองวัฏจักรของน้ำนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะมีจุดประสงค์นะคะ หนึ่ง อธิบายการกลายเป็นไอและการควบแน่นของน้ำนะคะในวัฏจักรของน้ำจำได้ไหมคะว่าการกลายเป็นไอคืออะไรคะ เป็น จากสถานะไหนเป็นสถานะไหนคะนักเรียนจำได้ไหมตอนเราเรียนที่ผ่านมา จากของเหลวใช่ไหมคะกลายเป็นไอเรียกว่าการกลายเป็นไอใช่ไหมคะ อ่าแล้วจากอะไรคะเรียกว่าการควบแน่น จากไอใช่ไหมคะกลายเป็น ของเหลวใช่ไหมคะหรือว่าจากแก๊สเนี่ยกลายเป็นของเหลวจะเรียกว่าการควบแน่นใช่ไหมคะตรงนี้แหละเราต้องสามารถอธิบายการกลายเป็นไอและการ ควบแน่นนะคะของน้ำในวัฏจักรของน้ำได้นะคะ สองนะคะ ปฏิบัติกิจกรรมแบบจำลองวัฏจักรน้ำเนี่ยอย่างรวมพลังนะคะ ด้วยความมุ่งมั่นและความรับผิดชอบได้นะคะ สามนะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถสร้างแบบจำลองอธิบายการหมุนเวียนของวัฏจักรของน้ำได้นะคะ แล้วข้อสุดท้ายนะคะ นักเรียนต้องมุ่งมั่นในการทำงานนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจนะคะ ปฏิบัติตามขั้นตอนในวิธีทำนะคะ แล้วก็บันทึกผลนำเสนอผล แล้วก็สรุปผล การทำกิจกรรมนะคะ โดยการตอบคำถามนะคะ อ่า มาดูซิว่าว่ากิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ มีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ในการทดลองนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ในการทดลองแบบจำลองวัฏจักรน้ำนะคะ มีทั้งหมดอยู่ ห้า อย่างด้วยกันนะคะ หนึ่ง ก็คือบีกเกอร์ขนาด สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ สอง นะคะ ก็คือในลักษณะของน้ำร้อนนะคะ สาม นะคะ น้ำแข็งนะคะ สี่ แผ่นพลาสติกนะคะ แล้วก็ ห้า อุปกรณ์ชนิดสุดท้ายนะคะ ก็คือยางรัดนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำ อ่า มาดูวิธีการทดลองในแต่ละข้อพร้อมๆกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูวิดีโอการทดลองกันนะคะ เพื่อความเข้าใจในการทำกิจกรรมนะคะ วิธีทำในการทำนะคะ เขาบอกว่าข้อหนึ่งเนี่ย แต่ละกลุ่มเนี่ยร่วมกันเติมน้ำร้อนนะคะ ใส่ในบีกเกอร์เนี่ยประมาณครึ่งบีกเกอร์เลยนะคะ จากนั้นนะคะวางแผ่นพลาสติกนะคะใสนะคะบนปากบีกเกอร์นะคะ แล้วใช้นางยัดนะนางรัดยางรัดนะคะ แผ่นพลาสติกใสนะคะ กับปากบีกเกอร์นะคะ เอาพลาสติกเลยวางบนบีกเกอร์ แล้วก็ใช้ยางรัดให้แน่นเลยนะคะ โดยไม่ต้องดึงแผ่นพลาสติกนะคะ จนตึง วางพอหย่อนๆนะคะ เพื่อวางก้อนน้ำแข็งอยู่บนพลาสติกนั้นได้นะคะ ข้อที่สามนะคะ วางน้ำแข็งประมาณ สองถึงสาม แก้วนะคะ บนแผ่นพลาสติกใสนะคะ เป็นเวลาทั้งหมด ห้า นาทีค่ะนักเรียน แล้วก็นำน้ำแข็งนะคะออกพร้อมทั้งนะคะ สังเกตแล้วก็บันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ บนแผ่นพลาสติกนะคะ จากนั้นนะคะ ข้อสี่นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยวางน้ำแข็ง สองถึงสาม ก้อนบนแผ่นพลาสติกอีกครั้งนะคะ เป็นเวลา ห้า นาทีนะคะ แล้วค่อยนำแผ่นพลาสติกใสนะคะ ออกจากปากบีกเกอร์นะคะ พร้อมทั้งสังเกตใต้แผ่นพลาสติกนะคะ บันทึกสิ่งที่สังเกตได้นะคะ แต่ละกลุ่มเนี่ยนำเสนอผลการทดลองแล้วก็ไปตอบคำถาม อ่า บันทึก และตอบคำถามหลังกิจกรรมนะคะ ด้วยก่อนที่เราจะไปดูกิจกรรมการทดลองนะคะ เรามาช่วยกันตอบคำถามก่อนการทดลองกันดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรูปภาพนะคะ วิธีทำการทดลองนะคะก็คืออ่านักเราเราทำอะไรก่อนนะคะ นักเรียนอ่าเติมน้ำร้อนลงไปบีกเกอร์ใช่ไหมคะ ประมาณครึ่งบีกเกอร์นะคะ จากนั้นวางพลาสติกเวลาวางเนี่ยไม่ต้องสังเกตใช่ไหมคะเวลาเราจะไม่ต้องวางไว้ ตึงจนเกินไปนะคะ วางพลาสติกเนี่ยให้มันหย่อนๆนะคะ แล้วค่อยนัดใช้ยางรัดเนี่ยรัดพลาสติกนะคะ เพื่อว่าเราจะได้วางน้ำแข็งนะคะ วางกี่ก้อน สองถึงสาม ก้อนใช่ไหมคะ เสร็จแล้ววางเป็นเวลาเท่าไหร่ ห้า นาทีใช่ไหมคะ แล้วก็นำ ก้อนน้ำแข็งออกใช่ไหมคะ จากนั้นก็วางน้ำแข็งอีก สองถึงสาม ก้อนอีกครั้งหนึ่งอีก ห้า นาทีใช่ไหมคะ แล้วก็ นำแผ่นพลาสติกใสใช่ไหมคะ ออกจากฝาบีกเกอร์ แล้วก็ค่อยสังเกตแล้วก็บันทึกผลนะคะ ตรงนี้เป็นวิธีทำในการทำการทดลองในกิจกรรมนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก่อนที่เราจะมาดูวิดีโอการทดลองกันนะคะ เดี๋ยวเรามาร่วมกันนะคะ ตอบคำถามก่อนกิจกรรมทุกครั้งนะคะ ในการทำกิจกรรมนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูคำถามสำคัญของการทดลอง นี้นะคะ คืออะไรนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเปิดหนังสือไปหน้า สองร้อยสามสิบสาม เลยนะคะ ข้างบนสุดนะคะ จะมีคำถามสำคัญของเรานะคะ ก็คือ การกลายเป็นไอใช่ไหมคะ แล้วก็การควบแน่นเนี่ยเกี่ยวข้องกับวัฏจักรน้ำอย่างไรใช่ไหมคะ ซึ่ง ในจุดประสงค์ข้อที่หนึ่งนี้นะคะ เราต้องสามารถอธิบายได้ว่าการกลายเป็นไอและการควบแน่นนะคะ ของวัฏจักรน้ำได้ใช่ไหมคะ ซึ่งคำถามสำคัญเกี่ยวข้องกับสอดคล้องกับจุดประสงค์ของเราเลยนะคะ ก็คือการกลายเป็นไอและการควบแน่นเกี่ยวข้องกับวัฏจักรน้ำอย่างไรนะคะ นักเรียนจะต้องสามารถอธิบายได้นะคะ มาดูข้อต่อมากันนะคะ นั่นคือข้อสอง ต่อมาคำถามข้อที่สองใช่ไหมคะ เป็นการควบแน่นคืออะไรใช่ไหมคะ อ้าว เราเคยเรียนไปแล้วง่ายมากเลยใช่ไหมคะ การควบแน่นคืออะไรคะนักเรียน คือการเปลี่ยนสถานะใช่ไหมคะ คือการที่ไอน้ำนั้นคลายความร้อนแล้วเปลี่ยนสถานะ จากแก๊สใช่ไหมคะ กลายเป็นของเหลวใช่ไหมคะ เรียกว่าการควบแน่นใช่ไหมคะ ส่วนในข้อที่สามนะคะ เขาบอกว่าการกลายเป็นไอคืออะไร โอ้ยง่ายมากเลยใช่ไหมคะ เราเรียนไปแล้วในเรื่องของการเปลี่ยนสถานะต่างๆ เรารู้ทั้งในเรื่องของการกลายเป็นไอ การควบแน่น การ แข็งตัวใช่ไหมคะ อ่า เรารู้ไปแล้วการหลอมเหลวอีกใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ การกลายเป็นไอนะคะ ก็คือการที่น้ำเนี่ยได้รับความร้อนใช่ไหมคะ แล้วก็เปลี่ยนสถานะกลายเป็นของเหลว จากของเหลวนี้กลายเป็นแก๊สใช่ไหมคะ เขาเรียกว่าการกลายเป็นไอนั่นเองนะคะ สำหรับในคาบนี้นะคะ เราก็ได้รู้จากขั้นตอนวิธีทำการทดลองนะคะ แล้วก็ได้ตอบคำถามก่อนกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยศึกษาวิธีทำแล้วก็ตอบคำถามกิจกรรมให้เรียบร้อยนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้านะคะ เราจะมาดูกันในเรื่องของวิธีการทดลองนะคะ ว่ามีวิธีการทดลองอย่างไรนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาบันทึกผลนะคะ แล้วก็ตอบคำถามหลังกิจกรรมพร้อมกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาในคาบเรียนวิทยาศาสตร์ของเราแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ ตอบคำถามก่อนกิจกรรมเสร็จนะคะ แล้วค่อยส่ง ไลน์ คิว อาร์ Code ตามชั่วโมงที่เรียนเลยนะคะ จากนั้นในชั่วโมงต่อไปนะคะ เรามาบันทึกผลแล้วก็มาดูวิธีทำการทดลองนะคะ กับวิดีโอที่ครูจะให้กับนักเรียนดูนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาวิทยาศาสตร์แล้วอย่าลืมส่งงานนะคะ สวัสดีค่ะ